ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศรีสุมาสิทธิเชนุกูลนะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มของ สวนสัตว์การเกษตรค่ะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะคะ ก็จะเป็นกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็จะเป็นมะขามป้อมแช่อิ่มค่ะ เริ่มต้นเลยจริงๆนะคะ ตัวกระเทียมโทนเนี่ยเราเริ่มต้นจากในครอบครัวง่ายๆค่ะ เพราะว่าเริ่มจากที่คุณพ่อชอบทาน แล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นคนจีน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีสูตรดองในการทำต่างๆนะคะ แล้วเราก็ลองเอามาทำดู บวกกับทางนี้เนี่ยน้ำผึ้งจะเยอะ เราก็เลยลองเอามาเพิ่มเติมในสูตรเป็นกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งขึ้นมาค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยลองให้ ทุกคนได้ลองชิมดู แล้วก็เรารู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นอาหารที่น่าสนใจ ทุกคนเนี่ยสามารถทานได้ก็เลยก็เลยลองทำขึ้นมา แล้วก็มีผู้ใหญ่หลายท่านแนะนำว่าให้ลองเดินเข้ามาทางปรึกษาทางพัฒนาชุมชน ที่ว่าเราจะมีช่องทางไหนบ้างในการที่เราสามารถที่จะจำหน่ายตัวสินค้าของเราได้อะค่ะ หลังจากนั้นก็เลยเริ่มเข้าหาทางพัฒนาชุมชน แล้วก็ได้รับคำแนะนำให้ทำเป็นสินค้า OTOP ขึ้นมาค่ะ ก็จะมีเป็นมะขามป้อมแช่อิ่มอีกหนึ่งตัวที่เราทำเพิ่มขึ้นมาค่ะ หลักๆจริงๆอะนะคะ เราจะมีทางเพจ Facebook เอง ชื่อสู่กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นทางช่องทางออฟไลน์ที่เราสามารถเจอกันได้ประจำก็จะเป็นวันเสาร์ที่ตลาดหน้าพระธาตุหรือว่าตามจุดร้าน ขายสินค้าฝากเป็น OTOP ต่างๆนะคะ ก็สามารถมีสินค้าของเราก็สามารถซื้อหรือว่าหาทานกันได้ค่ะ พอพูดถึงกระเทียมเนี่ยค่อนข้างจะเป็น อาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะเฉพาะพอพอเราพูดถึงกระเทียมเนี่ยเราเราจะรู้สึกว่าคนที่ไม่ทานกระเทียมเนี่ยจะไม่อยากทาน ทีนี้จริงๆโดยส่วนตัวก็ไม่ใช่เป็นคนที่ทานกระเทียมจริงๆ แต่ว่าพอพอเราทำแล้วเราได้ลองเราจะรู้สึกว่ามันต่างจากกระเทียมที่อื่นนะคะมันให้รสชาติที่หวานหอมแล้วมีความกรอบ แล้วสามารถทานได้ง่ายขึ้นใครที่ไม่ทานกระเทียมอยากให้ลองมาทานดูเราคุณจะได้รู้ว่ารสชาติที่มันต่างออกไปเนี่ยค่ะเป็นยังไง